สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับวันนี้ผมอำพร พาเจริญ มีรถ M7040 มานำเสนอ1คันครับตัวนี้เป็น M7040 ยางใหม่ทั้ง4เส้นเลยนะครับ ราคาไม่แพงครับราคาอยู่ที่ 455,000 บาทครับ 455,000 บาทยังต่อรองได้ครับส่งฟรีให้300กิโลแรกมีค่าแนะนำให้ 5,000 บาทครับท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้นะ นี่ครับยางหลังก็เป็นยางใหม่ยางหน้าก็ใหม่ครับคันนี้ครับมีผานหลังให้1พวงครับท่านใดจะเอาผาน3หรือจะเอาผาน7ก็ได้นะครับเบอร์โทรก็เบอร์เดิมครับ 081-365-5997 ครับ 0816055237 ที่มีรถให้เลือกมากกว่า250 คันครับ สตาร์ทลองขับดูครับสตาร์ทเลย ติดนิ่มครับ มีผานหน้าแล้วก็ผานหลังครับคันนี้ครับไปเลยยางใหม่4เส้นท่านใดมาไม่ได้โอนมัดจำมา 10,000 บาทรถส่งถึงบ้านแล้วค่อยจ่ายเงินก็ได้นะครับนะ ร้านตั้งอยู่วังบัวคลองขลุงกำแพงเพชรครับ บ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรครับสวยๆเลยครับคันนี้ครับ เดินหน้าไปอีกรอบนึงครับยางใหม่4เส้นผาน หลังให้1พวงครับ ผานหน้าก็สวยผานหลังก็สวยครับรถ M7040 ครับคันนี้ครับ ถอยหลังมา โอเคครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ